สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
อ่ะสวัสดีครับ RoboCafe และ
และ
เคียวสกีทอยครับผม
อ่
อ่
และ
า
า
ก็วันนี้ต่อมาครับเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เขาบอกว่าให้เป็นเหี่ยวสี่
เดี๋ยวสี่
มีเฮียวหนึ่งเฮียวสองเฮียวสามแล้วไง เออ มาวันนี้เรารีวิวอะไรพี่
มา
Tega Sword สีเงิน
เขาเรียกชื่อชื่อจริงมันชื่ออะไร
เออมีชื่อบ้านนอกของมึงอ่ะ
ก็ Tega Sword ไง
Tega Sword เอ่อยูนิ
เด็กกาซอสเทกาซอสยูนิ
เวอร์
เออ univer
เวอร์ยูนิเวอร์
อ่า
ยูนิแล้วก็เวอร์
ยูนิเวอร์
อ่า
ยูนิเวิร์ส
universion
Universe
uni คืออะไร unit
Universe อะ universe อะ
เอ อจักรวาลอ่ะ
ใช่เหรอ
จักรวาล
อ๋
มึงรู้จักมั
เวอร์ชันเวอร์ชันจักรวาล
อรู้แล้ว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 
เออมึงรู้จัก multiverse ปะ
คือเดี๋ยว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 
มันก็
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
อะไร
มึง
มึงจะตบอะไรกู
กำลังจะบอกว่า จำจำโมบายเลตได้ป่ะ โมบายเลตอะถ้าถ้าตัวปกติอะข้างหน้าเป็นสีทองถูกไหม
โมเบลคืออะไรก่อน
ไอ้ที่แปลงร่างโกไคเจอร์อะ
เอาตรงนี้ก่อน
อ๋อที่
อ่ะที่ใช้คีย์ไขอะ
อ่าอ่า
ถ้าตัวตัวตัวที่พระเอกใช้สีทองถูกไหม
อืม
อ่ะแต่ตัวที่เป็น legend อะขีดมันสีเงินถูกไหมไอสัตว์เหมือนกันเลย
อ่า
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือทำสีเงินแล้วให้มันเป็น universe ไง
มันแค่ แค่เปลี่ยนสี
อ่าเออ
เอ้ยแม่งมันบันไดมันไม่มีมุกอื่นเล่นแล้วเหรอวะ
เนี่ย
ไม่ก็ในเรื่องคืออาวุธนี้มันสำหรับ
จากสีแดง
เป็นไตอื่น
อ่าสีได้
สีแดงก็เป็นสีดำ
เป็นไตรุ่นพี่
อ่ารุ่นพี่
อ่าแต่อันนี้ก็คือรุ่น
อ่า
ที่มันใครใช้นะไอ้ไอ้ไอ้เนี้ย
พี่
โอ้ทุกตัวเลยพี่
อุ้ยทุกตัวเลยทุกตัวเลยที่เป็นรุ่นพี่อ่ะตั้งแต่ตัวแรกบุญบุญเหรอใช่ไหม
พี่
ตัวแรกที่ออกมานักแสดงบุญบุญแต่แปลงเป็นคิงโอเจอร์
อ่า แต่แปลเป็นคิวเจอร์ใช่
อ๋อไอไอพวกคนธรรมดาที่ที่มันแปลงเป็นเซนเซนไตรุ่นพี่ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องใช้สีเงิน
มามามา
คืออะไรวะ
ไม่มันมี มันก็
ขายได้สองรอบสามรอบ
พี่ก็พี่ก็ซื้ออ่ะพูดถึงอ่ะพี่
เออ
เดี๋ยวจะมี memorial อีกนะ
ซื้อไหมล่ะ เออ
เออ
memorial พี่ต้องซื้ออีกนะ เพราะเดี๋ยวโอนจับยัดให้พี่เลย
เออ
คือตอนเนี้ยมันเป็นอาวุธข้าง
เออ มันมันจับครบเซตเลยยังดีมันปานีกูมันไม่จับยัดแหวนให้
ไม่พี่โอเขาบอกเดี๋ยวรวมทีเดียว
เดี๋ยวรวมทีเดียวพร้อมจบ
ตอนจบ เดี๋ยวมีแหวนรวมให้
เออเดี๋ยวมีแหวนรวมให้แหวนอะไรนะที่เป็นอะไรนะเป็นเหล็กที่บอกกำลังจะออกเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่ถ้าเกิดมันเผื่อมันหักหลังไง
อ่า
เดี๋ยวมันหักหลัง
เดี๋ยวตัดนิ้วก่อนตัดนิ้วก่อนเอานิ้วออกมาก่อน โอ้โห
โอ้
อ่านั่นแหละ
โอ้
ใช่ป่ะไม่ใช่เด็กหันกลับ
อ๋อไอ้เหี้ย
อ้าว
เหมือนกัน
หลุดเหมือนกัน
เหมือนกันหลุดง่ายเหมือนกัน
ถูกป่ะ
ใช่เหรอเมื่อกี้อะถูกแล้วมึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกป่ะ
อย่างนี้แหละ
เอออย่างนี้เหรอเออใช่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 
อืม
ทำไมยังไม่คุ้นวะ
ไม่ชินนะหรือว่านิ้วผิด
เออไม่ไม่ชินอ๋อใช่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 
ใส่ฐานยัง ใส่ฐานยัง
เปิดถ่ายมันมันมีสายถ่านให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ดึงสวิตช์
ฟังเสียงหน่อยจะได้ฟังเสียง เออมา
อ่าเอาใหม่ใหม่
เอามามา
อืม
ไหนดูสิ
มันพูดว่าอะไร
ซอ อะไรนะ
เหมือนกับทำงาน
ไม่รู้เรื่องอะไรอะ
อะไรซะใครลูกอีเออะไรสักอย่างนะ
อีเออีเออะไรไม่รู้
ใครลูกอีเอเนี่ยประมาณเนี้ย
เออเดี๋ยวเดิมเนี่ยอันเนี้ย
เมซาเมโล
เฮ้ย
ฉันไม่รู้
อันนี้พับได้ด้วยเหรอ อันนี้พับได้เหรอ
พับได้ทุกอันมันพับได้อยู่แล้วโดย
มันก็พับได้อยู่แล้ว
เอาแล้วทำไมเราไม่เคยพับอันนั้นเลย
พับดิ
พับได้
พับเหรอ
พับเป็นหัวไหล่ไง
มึงไม่เคยใส่ใจ
เหรอ
เออใส่ใจแต่ขายมึงอ่ะแต่ไม่มีหัวใจ
กูพ่อค้าไง
เออมึงแล้วแต่
อันนี้อันนี้
อ่ะ
อันเนี้ย ในในเรื่องอ่ะแหวนสีดำเนี่ยมันไม่มี
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีเพราะว่าที่มันแปลง
ยังไม่มี
เออมันยังไม่ปรากฏนะ
เป็นรุ่นพี่อ่ะ มันแปลงเป็นรุ่นพี่มันจะใช้แหวนอันนี้
ใช่มันจะใช้นี้อัน
แหวนพวกนี้ อ่า
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ได้อันเนี้ยในไอ
นี้โอ๊ตแกะได้ใช่ป่ะ พี่เอกแกะเลย
universe เนี่ยมันจะมีบทเยอะๆตอนใน movie ทีนี้เราไม่ได้ดู movie เราเลยไม่รู้ว่า
มูวี่มายัง
มันยังไม่ได้ฉายบ้านเรา คือเราไม่รู้ว่า
อ๋อ
movie ในเรื่องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
กับไอไอตัวนี้กับไอแหวนอะไรหรือหุ่นตัวนี้อาจจะมาโผล่ใน
อ๋อ
movie หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
ไม่ใช่ต้องอยู่นี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ใส่ถูกแล้วเมื่อกี้ผมใส่ถูกแล้วพี่
แต่แต่ที่แน่ๆไอ้ movie อ่ะมันมีโอเอ่อ
นี่นี่ต้องต้องต้องอยู่นี่
Tega Sword Origin ไอตัวสีแดงอ่ะที่ปีกมันไอ้นี่หน่อยเอ้ยเขาเรียกอะไร
อืม อ๋อ
เมื่อกี้ผมใส่ถูกแล้วพี่
original เลยสักอย่าง
ที่ที่มันออกใหม่แล้วโพสต์ได้ดีขึ้นป่ะ
เมื่อกี้ผมทำถูกแล้วไม่ถูก
ที่มันกำลังจะออกป่ะ
ที่เสียงมันเปลี่ยนใหม่อ่ะ
แล้วโพสต์โพสต์
ไม่ใช่อย่างนี้หรอ
โพสต์ได้ดีขึ้นกว่า
ใช่ดิ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนั้น
ตัวเดิมอ่ะ
อย่างนี้ดิ
ก็เหมือนอันเนี้ยแหละ
อันนี้ก็เป็นลายลายอันนี้ป่ะ
เฮ้ยมันบอกว่าออกใหม่ที่แบบ
เนี่ยก็คือมันจะอยู่เงี้ย
โพสต์งอขาได้ด้วยอ่ะ
ใช่หรอไม่ใช่อันนั้นมัน action action hero
เห็น ใคร
มันไม่ใช่อันนั้นมัน
นั้น action เหรอ
หยิบกล่องไปหน่อยหยิบ
ไม่ใช่ action ไอ้ Candy Toy
กล่องหน่อย
เฮ้ย DX มันบอก
ถ้ามัน
DX
DX เลยเหรอ
มันบอกจะร
อันนี้รายการเถียงกันหน้าไมค์ใช่ไหม
ี ไม่รู้อ่ะถ้าลุงอ่อนแม่งเคือง
อ่าค่อยตัดเอา
เชี่ย
อ่าอ่ามาเอานี้ก่อนพี่เอก
อ่าถูกถูกถูก
ครับ
เดี๋ยวผมแกะให้
ให้ดูกล่องก่อนแล้วกันระหว่างที่พี่เอกแกะ
พี่ พี่ไอ้นี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่แปลงร่างให้ลูกค้าดู
อันนี้ด้านหน้าเนี้ยมันจะเป็นแปลงเป็นพวกนี้อ่ะ
อ่า
สัตว์เอ้ยไอพี่เอกแปลงร่างบอกให้พี่เอกแปลงร่างให้ลูกค้าดูไอ้เหี้ยกู
อ่าข้างหลัง
สบายแล้วมึง
เป็นชินเคนใช่ไหม
พี่เอกเป็นชินเคนป่ะชินเคนชินเคน
อันนี้อะไรอันนี้จาโอ ไม่ตอนล่าสุดเป็นชินเคนเลยต้องเป็นชินเคน
เอาชินเคนชินเคน
อ่าต้องเป็นชินเคน อ่าเอาชินเคนลงมา อ่า อ๋อโกบัสเตอร์
เฮ้ยชินเคนไอ้นี้เสร็จแล้วก็ไอไอไอ้นั้นมันไป ไอ ไอตัวร้ายไปแย่งมาได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็กลายเป็น
ตัวร้ายไปแย่งน้องน้องน้องม้า
อ๋อ
เออ
น้องของน้องม้ามา
น้องของไอ้ตัวม้า
เออเออ
ม้ายูนิคอร์น
เออเออแล้วม้ามันก็สลบ
แย่ง ยังไงเล่าเล่าดิเล่าดิ
เหมือนเขารู้นะแต่เขาฟังผมพูดไปแล้วรอบ
เออเออเออ
เออ
เออ
ไหนเล่าดิไหนเล่าดิ
ไม่มันเป็นตบแย่งมาแค่นั้นแหละแล้วมันเห็นว่าเออนี่เป็นพลังให้มันมันโดน
อ่า อ่า
เออ
มันโดนเทกาจูนด่ามาก่อนไอตัวไฟแคนเดิลนะ
ว่าเออเออ
เทกาจูนมันด่าว่าเมื่อไหร่มึงจะไปหาแหวนให้ประมาณนั้นอ่ะ
เออ
มึงไม่มีผลงานสักที
แล้วแล้วมันก็ จะเอามาใส่เองไง
ใช่มันก็เลยหาพวกนี้มาใส่เองเป็นนักล่าแหวนเหมือนกัน
มันคิด ซึ่งจริงๆมันมันบอกว่ามันไม่ได้แต่บังเอิญว่ามันไปเข้ากันได้คือ
เสียงคล้ายๆกันนะ
อ่า
ไม่ใช่หยิบอยู่ๆเอามาใส่เองได้โดยเฉพาะมันเป็นสายพันธุ์อื่น
พี่เดี๋ยวก่อน พี่ใช้นี้ก่อน
แม่งตีกันเยอะเลย
เออต้องใช้นี่ก่อน
ไม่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 
แปลงร่างมัน
พี่ใช้นี้ก่อน
เนี่ยเอา
อันนี้เลยอันนี้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเทกะ
นะ
อันนี้
เทกะยูนิเวอร์มันจะใช้พวกอ่าพวกนี้อ่ะ
ตอนเริ่มแรกมันแปลงเป็นตัวนี้
อันนี้ชินเคนตอนล่าสุดเลยมันจะเป็นเสียงไง
เป็นไตลิง
ตบด้วยตบมือด้วย
เจ๋ง
เออ
เสียงเหมือนสีทอง
อ๋อเป็นชินเกนเจอร์
อ๋อแต่แต่นั้นก็ไป
ไอ้เหี้ยแม่งก็เอาบล็อกสีทองย้อมสี
เดิม ไม่แต่มันก็ก็ถูกแล้วเพราะว่าเพราะถ้าเทกาจูนไม่ไม่ทำออกไม่อ่านให้ถูกไหม
เอออ่า
อ่าอ่า
อ่า
มันจะแค่สีทองกับสีเงินที่อ่าน
อ่า
เพราะแรกๆตอนออกสีทองอ่ะมันก็มีคนรีบไปย้อมสีไงเพื่อ
อ่า ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนพี่อันนี้ก่อน
อ่า
มาขาย
ต้องแปลงร่างก่อน
อันนี้ก่อนนะต้องแปลง
เพื่อเพื่อให้
แปลงร่างก่อน
ร่างก่อนนะ
ได้เหมือน
แปลงร่างก่อนเดี๋ยวอันนี้แปลงร่างก่อน
ตีกันไปตีกันมาไม่พูดไปพูดมา
ตัวนี้มันยังไม่ออกใช่ไหมหรือว่ามันมีไม่มีจริง ไอตัวดำเนี้ย
อ่านหมายถึงว่าตัวหน้ากาก
ไอ้ตัวดำเนี่ยยังยังไม่เห็น
ใช่พี่ยังไม่เห็นนะ
มัน
ผมก็ดูแต่ผม
มันคือจิ้งจอกดำ ใช่ไหม
ใช่ตัวพระเอกเป็นหมาจิ้งจอก
ตัวพระเอกแต่เป็นสีดำ
ไม่แน่ใจแต่
ใช่
แต่มัน
ว่าอันเนี้ยมันใช้กับเซนเซนไตลิงไง
แล้วมันอ่านพวกนี้ได้ปะ
มันไม่มีในเรื่อง
ไม่แน่ใจลองต้องต้องต้องลองดู
อ่านได้เหมือนกันพี่ แต่นี้จะต้องเป็นร่างแปลงเป็นหุ่นปะไอ้แหวนอันเนี้ย
อ๋อ
เออ
มันต้องถอดอันนี้ออกมาก่อนเพื่อจะแปลงเป็นหุ่น
แต่ถ้าอย่างนี้มันมันจะไอ้นั้นไหม
มันก็เรียกออกมาเลยไง
ในเรื่องมันต้องถอดนี่ก่อนมันต้องเอาขาออกมาก่อน
อ่าต้องค้างมา
มันต้องเอาขาออกมาก่อนเพื่อ
อ่าแปลงเลยมึงแปลงเลย
ไหนทำดิทำดิมึงทำดิ
เพราะในเรื่องมันจะ
แปลงเลยแปลงไม่ให้นิ้วหลุดด้วยนะ
เออ
แล้วก็
แปลงไม่ให้นิ้วหลุดด้วย
อ่า
แล้วมัน
นะ
แล้วก็ใส่แหวน
ก็ใส่ปึ๊บ แล้วสักพักก็เป็นหุ่นตั้งเลยแล้วมันก็เป็นรูปรูปหุ่นแปลงร่าง
นี่
นี่นี่
เฮ้ยแต่มันเป็นสี
นี
นี่
เขียวนะ
่นี่
อืม
เอ้ยแขนไม่หลุดด้วยเว้ย
ไม่ถ้าถ้ารู้จังหวะมันก็ไม่หลุดหรอก นอกจากเล่นมั่วแบบสวยอะไรเงี้ยมันก็จะหลุดหน่อย
โอ้
อ๋อไอสัตว์โอโรโรบอทว่างั้น
นี่
อ่า
นี่
แค่นี้วะ
เฮ้ย
หมดแล้วไงมันก็จะเป็น
แค่นี้
มันมีที่กดไง
นี่ไงไม่เอาดาบออก
ไม่ใช่ถ้าใส่ ใส่แหวนไป
ถ้าใส่แหวนหุ่น
ไม่ถ้าใส่แหวนไปมันก็คือจบแล้วไง
อ่า
มันก็ต้องใส่แหวนเป็นหัว
เฮ้ย
ตอนหลัง
จิ้งจอกดำดิ
มันมัน
ใช่ใช่
มันเพื่อเป็นหุ่นก่อนถูกไหม
ไม่เป็นไร อยากดูสีมันก่อน
อ๋อ
อ่ายูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นสีม่วงสีม่วง
ดูสีมันก่อน
อ๋อตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีป่ะ
ตามตัว
ใช่
มันเปลี่ยนสีตามตัว
เออ
อ่า
แน่นอน
มึงเอามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมึงอยู่ไกลยังไง
เออ
อ่าให้พี่เอกให้พี่เอก
อ๋อสำหรับเปลี่ยนอันนี้อ่ะพี่เอกเล่นเลย
นี่เพิ่งจะเห็นมันเท่ๆก็ตอนเนี้ย
หลักๆตัวเนี้ยมันเหมือนเอามาตัดสีอะพี่เอามาเล่นตัดสี
เพิ่งจะเห็นมันเท่ๆก็ตอนเนี้ย
เพราะว่าแบงค์ว่า ตัว
อ้าวตัวเก่ามันก็เปลี่ยนสีเหมือนกันป่ะ
แต่ว่าสีมันไม่เด่นเท่าตัวนี้เพราะตัวนี้ด้วยความ
ไม่
เพราะตัวนี้
ตัวอื่นอะ
เวลา
สี
สีเงิน
หมายถึงว่าเอาตัวเอาพวกหุ่นตัวอื่นมาใส่อ่ะมันจะ
มันเงิน
mix ได้หลายๆแบบไงพี่
คูเดเบิร์นอ่ะคูเดเบิร์นอ่ะ
เออ
ไม่หมายถึงตัวเนี้ยเวลามันมีเวลาใส่แขนพวกแดงอะไรพวก
อ๋อ
อ่า
สี
เนี้ยสีมัน
อ่าอ่า
ดำนะ
ก็จะแบบดู
อันนี้มันไม่มี
ตัดกว่า
ไปอีกแบบ
สีแน่เป็นสี
มันจะเด่นกว่า
แต่มันโชว์เหมือน prototype เลยนะ
อ่าเป็นสี
ใช่
สีแดง
แดงเว้ย
มันเหมือนเป็นโปรโตไทป์
ก็ความจริงก็แหวนสีแดงนั่นแหละ
อ๋อ
แล้ว <laughs> แล้วย้อมอ่ะ
อ่ากดเลย
ก็คือถ้าถ้ามองเป็นพวก black version ที่อ่ะมันก็มองได้แต่มันไม่ใช่มันจะ
ไม่แบ็คสักทีอ่ะอืม
สี black ก็ไม่ black ซะทีเดียว
ไม่ไม่แบ็คสักที
เอ้ยเดี๋ยวมันมีแบ็คคูลีเบิร์น
นี่จบแล้ว
ไม่เคลียร์เคลียร์
เคลียร์
เคลียร์
เคลียร์ใส
หมีใส
อันนี้ก็เคลียร์ใส
โหมันขายหลายรอบจัดอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหม
ก็พี่พงพี่พงบอกว่าต้องเอา
สีธรรมดาสีใส
Tega Sword ห้าตัวใช่ป่ะก็ผมยังไม่เพิ่มให้เพราะอย่างนั้นไง เดี๋ยวพี่รอเลย
ครบร่างเลยหลายสีเลยมา
ครบห้าแน่นอนครบห้าตัวแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง
หลายสีเลย
ผมดีนะไม่อัดไม่อัดมาให้ตั้งแต่แรกอัดตั้งแต่แรกไปก็ไม่คุ้มอยู่ดี
ผมอัดตอนแรกก็จบแล้ว
แล้วอัดเพิ่มมา
ไม่ได้ขายได้อีกเออ
สีทองก็ได้สีเงินก็ได้ สีขาวก็ได้
ทำไมอ่ะเขาเขาทำไมเขาจะ
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนะพี่พี่ได้ไอไอสามสีไปแล้วนี่ใช่ป่ะแล้วก็
อ่า
สีทองได้ไปสามตัว
อ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งใช่ป่ะก็เป็นตัวที่สี่แล้วก็เดี๋ยวมีตัวใสอีกตัวหนึ่งก็เป็นห้าพอดี
ตัวนี้หนึ่งแล้วสีเอ่อแล้วสีเอ่อครบ
เออเดี๋ยวเขาก็ตั้งไง
และเดี๋ยว Memorial อีก
อันนี้เป็นห้า
ก็ว่ากัน
แล้วล่างลมล่างอีกอะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวรอ Memorial อีก
เออรอ
เออ
Memorial อีกนี่
เรื่องนี้ไม่รู้อันนี้เท่านี้
ไม่แต่ถามจริง
นี่
อ่า
ถ้าสมมติว่า Memorial มันแปลงเป็นเป็นหุ่นได้มันตัวมันไม่ตัวเท่านี้เลยเหรอ
คุณ ไม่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 ในเรื่องก็ตอนนี้แหละ
มันก็คงไม่ใหญ่หรอก
ใหญ่กว่ามือนิดเดียวเอง
ไม่เพราะว่าในเรื่องอ่ะถ้ามันไม่ทำยาว
ไม่สมมติมันทำให้เป็น
ในเรื่องมันถ้าเป็นหุ่น
มันก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนึง
ประมาณนี้ประมาณนี้
แขนหนึ่งเท่ากับอะไรเท่ากับไอ้ดงไอ้
ประมาณนี้
อาจจะประมาณนี้
โอนิไทจินเหรอ
อ่า ใช่ใช่ประมาณโอนี้ไทจิน แต่ในเรื่องที่มันตั้งไว้กลางห้องมันอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากพี่ประมาณนี้
แต่แต่ถ้ามันเป็น Memorial หวังว่ามันไม่กวงอุบาทแบบนี้นะ
ไม่เหลือก็มีคิตตี้ปิด
ผมว่าผม
เฮ้ยมันอาจจะมี
ให้แค่นั้นเอง
ผมว่าอย่างเงี้ยแค่เพิ่มเสียงมากขึ้น
พับขึ้นมาปิด
แต่เขาใช้ใช้คำว่าหนึ่งหนึ่งไม่ได้หนึ่งหนึ่งก็เท่าบ้านคนหนึ่งไม่ได้หรอก
ไอ้เชีย
ไม่นั้นหุ่น
อืม
อ๋อ
แต่ถ้ามือมันเท่าที่เล่นอยู่ก็แค่นี้แหละ
เฮ้ยมึงติดต่อไอ้นี่ดิ
ใครกัน
ดี เอ็น เอ อ่ะ ทำชุดแต่งหน่อย
เฮ้ยมัน
สวยก็ดึงไป อ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
<laughs> คนละจักรวาลเว้ย
เดี๋ยวนอกเดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บไอสัตว์บอกบอกสวยก็ดึงดึงดึงไปเรื่อยไอ้เหี้ยเมื่อวานผมซื้อไอ้นี่มันเลโอคอนวอย
อ่า
อ่ะเป็นออปติมัสสิงโต
ใช่ป่ะ
อ่าอ่า
อ่าออปติมัสสิงโตพอผมกลับบ้านเสร็จปุ๊บไอสัตว์ส่งชุดแต่งมาละเหี้ยมึงมึงมีอะไรกับมึงมีอะไรกับไอ้นี่ป่ะ
กูไม่ได้เรียนเองกูซื้อด็อกเตอร์วู
เรื่องเขาเรื่องเขาเรื่อง
เอามาเข้าเรื่อง หนึ่งสองสามปุ๊บ
อ่ะ
อ่ะ
เข้าเรื่องไง
ไงต่อ
เราถึงไหนก่อน
<laughs> ลืมลืมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็อย่างนี้ไม่เป็นไร
เอ้ยแต่ผมชอบ
งั้นเดี๋ยว
ก็ไม่มีอะไรอ่ะแค่ตัวนี้คือ
นะสี
มันเปลี่ยนสีแค่นั้นเอง
ล่วงพวกรุ่นพี่แปลงร่าง
อ่า
ใช่แต่ว่าสำหรับคนที่ผมว่าคนที่เขาล่าแหวนพวกเซนไตอ่ะ
มันต้องมาเล่นกับตัวนี้
อืม
ใช่เอามาเล่นกับตัวนี้ผมว่าคุ้มดี
อืม
อ่ะ
อ๋อจะลองเปลี่ยนอีกอันป่ะ
มัน
มันไหนแกะมาแล้วก็เล่น
ลองเปลี่ยนไปเนี้ยในเมื่อแกะมาแล้วอ่ะลองดู
อ่าลองลองลอง
อีกอันหนึ่งคือตัวอะไร
เราก็จะได้จบคลิป
ก็กูบัสเตอร์
ตัวบัตเตอร์
โกบัตเตอร์
คือ
โรบัสตา
มันก็ลองโกบัตเตอร์ไง
กูไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็มันย้อมไง
ก็อัน
มันก็พูดได้เรื่องสีเรื่องอะไรก็พูดได้อยู่นะ
ไม่แต่ถ้าเล่นมิกสีอ่ะก็
เออ
พอได้อยู่
ต้องซื้ออย่างละห้าตัวเปล่าวะ
ได้นะ จะได้ครบสิบเจ็ดไง
ไม่ไม่ไม่
ใส่ห้าตัวเงินห้าตัว
แล้วแต่พี่ แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่
ดำห้าเอ้ย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่เบิ้ล
ทองห้าตัว
พี่เบิ้ลมาอย่างงี้พี่ต้องเบิ้ล
เดี๋ยวผมช่วยแปลง
เมโมเรียลห้าตัว
อ่ะพี่เอกอะ
ไม่พี่ต้องเบิ้ลพวกไอ้
อ่ะพี่เอก
เดี๋ยวผมช่วยแปลง
สิงโตอะไรพวกนี้อีกดิ
อ่า
ถูกว่าไม่งั้นถ้าพี่ใส่ห้าตัวห้าตัวมันจะไม่มีตัวที่แบบไปใส่
มึงเอาจริงเหรอมึงจะเอากูจริงเหรอ
ไม่ก็พี่จะเอาเหรอแบบนั้นเหรอผมมีคำถามไง
พี่มี Tega Sword เหลือสักกล่องไหม
ใช่นี่มันอีกสี่สิบ
ไม่ก็เอาแบบ เอาท่าที่มันเป็นแบบหลักๆมาก็ได้เออ
ถ้าเอกลักษณ์มันอ่ะอันเดียวก็พอแล้ว
ก็ถ้าเกิดมัน
เด็กโคงก็ happy แล้ว
ไม่ถ้ามันทำ memorial ใส่ให้หน่อย ใส่ให้มันนิดนึงไม่งั้นมันไม่สุดไงไม่รู้
อันนี้เหมือนกัน
ทำไมตั้งใจว่ามันจะออก Memorial อ่ะ
คิดว่าไงก็ออก
หรอทำไม
มันถ้าออก Memorial ตัวตัวหุ่นมันจะใหญ่ขึ้นเลยนะ
นั่นแหละผม
ก็ใหญ่นิด
ก็ไม่ได้
ยังงงว่าอาจจะแปลง
หน่อยใหญ่นิด
ใหญ่ขึ้นมากหรอก
ผมว่าอาจจะแปลงเป็นหุ่นไปได้หรือเปล่าหมายถึงว่าถ้ามันทำ
หน่อยเออ
memorial
แปลงได้ผมว่าเนี้ยแหละแค่ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย
เฮ้ย
แค่นี้เด็กเล่นผู้ใหญ่เล่นก็เพิ่มนิ้วอีกนิ้วเดียวเองเนี่ย สี่นิ้วอ่ะผู้ใหญ่เนี่ยเด็กเล่นมันสามนิ้วอ่ะพี่เอกให้เขาดู
ก็ก็คือใหญ่
กล้องดูอ่ามันสาม
ก็คือใส่ทั้งทั้งมือได้เลย
ใช่ใส่ได้สี่นิ้วก็
ไม่แต่แต่กูแต่แต่กูดิเบิร์นมันทำมันจับได้สี่นิ้วแล้วนี่ใช่ป่ะ
ก็ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย
อืม
ไม่แน่ใจนะ
สามสามเหมือนเดิม
ถามเหมือนกันเหรอ
สามเออ
เท่ากัน
เท่ากัน
บล็อกเดิมอ่ะ
ไม่แต่แต่ถ้ามันถ้ามันทำเป็นในนี่มันก็ต้องขยายใหญ่ใหญ่ ถ้ามันเป็นสี่มันก็ต้องขยายใหญ่ขึ้นอีกนะ
ก็ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย
แต่มันเท่ดีนะ
เออแต่ว่าแต่แต่ตรงเนี้ย
แค่นี้
ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ยาง
ส่วน
ถ้าเป็น Memorial อาจจะ
มัน
ตอนนี้มันเดินมาครึ่งเรื่องแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ยาง
อ่าถึงตอนยี่สิบกว่า
สี่สิบยี่สิบกว่าใช่ไหม
ยี่สิบกว่า
ก็หนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าตอน
หนึ่งใน
ยังไม่ยี่ห้า
ยี่สิบสี่ตอนยี่สิบ
เออยังไม่
ทั้งหมดทั้งหมด
ห้าตอน
ยี่ห้าเลย
มันเท่าไหร่
อ๋อไม่ดิต้องครึ่งเรื่องครึ่งเรื่องครึ่งเรื่อง
ห้าสิบก็เกือบครึ่งเรื่องแล้วดิ
มันห้าสิบตอน
เอ่อครึ่งเรื่องมันประมาณสี่สิบ
สี่
สี่สิบ
เก้า
แปดสี่เก้า
กว่าตอนไม่ใช่เหรอ
แปดเก้าห้าสิบ
เออสี่แปดสี่เก้าแล้วแต่
ก็เกินประมาณครึ่งเรื่อง
ผมตีห้าสิบตลอดอะ
อ่า
กี่เรื่องกี่เรื่องห้าสิบไว้ก่อน
ครึ่งเรื่องครึ่งเรื่องใช่ครึ่งเรื่องแหละ
ในเรื่องนี้ คนบอกพระเอกแสดงแข็ง หน้ายังแข็งยังไงเลยพี่ดูไหม
อืม
ใช่
อืมอืม
เขาบอกว่าพระเอกอะแข็ง
ดูยัง
อ่า
ที่ที่ได้ได้เลยคือน้องม้า
ไม่ก็ไม่ไม่ก็ไปดูไปดูบทไปดูบทในนั้นนี่มันไม่ได้มีความจริงจังอะไรกับการไอ้นี่เลยอ่ะมันจะไปบิ้วยังไงวะ
อ๋อ
ไม่ละหน้ามัน
หมายถึงพระเอกใช่ไหม
หน้ามันเอือมเอือมด้วยไง คือจริงๆแล้วอ่ะพอเวลามันแปลงแปลงร่างต่อสู้อ่ะ คือมันจะคนละคนละบทกับพระเอกเลยไง
อืม
เพราะว่า ตอนแปลงต่อสู้อ่ะโอ้โหมันแบบ
โอ้
เออ มันแบบมันดูมันทรงพลังอ่ะ
อืม
แต่ทำไมพอมันกลับมาเป็นพระเอกแล้วดูหน้ามันเฉยๆหรือว่า character ของ character ของพระเอกอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นคนตกงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ character นั้น character ของพระเอกคือมันไม่มีความต้องการ
แต่ละคน
มันไม่มีความฝัน
มันมันเหมือน
เหรอ
มัน
เป็นคน
เออ
ไม่มี
ลอยๆอ่ะเหมือนเป็นคน
มันโดนมันโดน
มันมันโดน
ลอย
มันโดนผู้หญิงบอกว่า
สั่งให้ลืม
อย่ามีความต้องการนะ
อย่ามีความฝัน
ไม่มีความ
อ่า
ความฝัน
ต้องการ
ๆอย่ามีความปรารถนา
เอออย่ามีความปรารถนา
เออความปรารถนา
ไม่ถูกทั้งคู่ อย่ามีความปรารถนานะอ่า
เออห้ามเพราะว่าเดี๋ยวจะถูกสัตว์ประหลาดกิน
ใช่จนอีนั่นอ่ะโผล่ไปรอดแล้วโดนยิงตายอ่ะโดนพี่ชายมันยิงตาย
เพื่อมาปลดล็อกไง
เพื่อเพื่อมาบอกว่า หา
มีความปรารถนาได้
เออ
ปรารถนาได้แล้ว
นะ
ใช่แล้วพระเอกก็จะจะเปลี่ยนไหมไม่รู้เพราะมันเพิ่งตายที่ผมดู
เออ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 
ตอนหลังๆไม่รู้เป็นไงละ
เนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนเด็กก็ก็เปลี่ยนร่างแล้วตอนมันสู้กับล่าไอตอนล่าสุดอะที่สู้กับไอชินเคนอะ
ยัง
ใช่ใช่มันเริ่มเริ่มเปลี่ยนแต่มันยังไม่ได้แสดง
มันออกมา อ่ะมัน
มันกำลังจะดูว่ามันปรารถนาอะไรมันยังไม่พูดออกมา
ไม่มันเริ่มมันมันมันเริ่มเป็นความปรารถนาเพื่อคนอื่นไงเหมือนแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะจะทำให้แบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะเริ่มออกไปทางแบบเหมือนแนวกรีดอีกอ่ะ
เออ เออ
อ่าเอ้ยแต่มันเท่แต่มันแต่มันเท่มากเลยนะมันคู่กับไอตัวสีฟ้าแล้วไอตัว
เออ
ไอตัวชินเคนอะชินเคนมันมีชินเคนโกงตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งแม่ง
ไอเด็กที่อ่ะ
แม่งสลับกันสู้อ่ะโคตรเท่เลย
สัตว์ประหลาด
คืออะไร
อืม
คือชินเคนน่ะก็คือไฟแคนเดิลมาแปลงร่างอันนี้อ่า
เออ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่ง
อืมอืม
มันมีทุกทุกอย่างเงี้ยมันทุกตอนแหละ
ไม่แต่ตอนนี้มันมันสู้กันแบบมันมันมันคู่ไอ้ตัวสีฟ้าแล้วสู้ไงแม่งสนุกไง
มันเหมือน
อ๋อ
เหมือนโกไคเจอร์ไง
เออ เออแม่งไอ้เหี้ยโคตร
เหมือนไคเจอร์สีแดงกับน้ำเงิน
สีฟ้าแม่งสีฟ้าแม่งตัวตัวตัวนักแสดงสีฟ้ามันน่าจะเท่กว่าชุด
เท่เลย
อืม
มันก็เท่กว่าชุดสิงโตนะ
อืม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 
อืม
แล้วก็ตอนรวมเป็นหุ่นอะสิงสิงโตก็เท่จริง
เออ
มือข้างนึงเป็นปืนนะ
ตุ๊ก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 
แล้วสีแม่งเข้ากับสีทองจัดอะ ส่วนตัวพี่ชอบสีเงินกับ ตัวอันเนี้ยสีเงินกับสีทองไหนชอบกว่ากัน
เลน ตัวนี้ก็ดูสวยนะ
เนอะแบงค์ชอบตัวนี้เพราะว่าไฟมันทำให้ไฟมันดูเด่นขึ้น
เออ มันดูเด่นขึ้นมาดูเด่นขึ้นมา
ไฟมันชัดดิ
แต่เพราะ
แต่ตัวเนี้ยมีคนบอกว่าอนาคตจะแลผมยังคิดอยู่ว่ามัน
แลยังไงวะ
ไอโอ๊ตมีหลายไอโอ๊ตมีหลายลัง
เฮ้ย ซื้อห้าตัวเลยเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามีมีคนเขาแบบเหมือนพูดพูดไว้ว่าตัวนี้มีโอกาสเพราะว่าอาจจะเรื่อง movie หรือเปล่าผมเราไม่ได้ดู movie ไง movie มันสู้กันแบบไหนอะไรออกมาบ้างเราก็ไม่รู้ไง
โอ้
อืม
ถ้าจะแล้วต้องเก็บอีกสิบปีอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ก็อย่างไอตัวไอท่ากับไอ้นั่นน่ะถ้ามันไม่ผลิตเพิ่มมันแม่งก็แรเลยไงไอท่ากับท่ากับอะไรอ่ะ
อันนี้พี่มีใช่ไหมผมเอาหนึ่ง
ถ้า
ไม่ใช่แม่งสั่งน้อย
ไม่ไม่ได้สั่งน้อยพี่
อ้าว มึงได้ยินแลมึงเอากล่องนึงเลยเหรอ
ผม ขายมาหลายล็อตมากแบบยี่ยี่สิบสี่สี่สิบแปดอ่ะจนเอออยู่ดีมันก็
หรอ
ผมเอาผมเอาอันหนึ่งพี่ผมเอาอันหนึ่งซื้อหน้ากล้องเลยได้ไหม
ไม่มีในตลาดเฉยเลยเฮ้ย
ผมเอาอันหนึ่งครับพี่นะ
เอาเลย
เทียมทำให้โอ๊ตเป็นหัวจ่ายแล้วไอ้สัตว์
แลนะของแล
เอ้ยผมเอาไว้ก่อนเก็บไว้บ้านก่อน
ไม่ไม่เห็นเห็นมีคนพูดถึงนะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่า
ให้พี่เอาอีกอัน
ไม่แต่มันมัน
แหวนแหวนมีแหวนเหลือๆบ้างไหม
ไม่แล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเขาดูจากเนื้อเรื่องหรือว่าเขาดูจากว่าสีมันออกไปทางแบบพวกแบ็คพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นสีพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
กลัว
ไม่แน่นะว่ามันอาจจะไปเล่นรวมกับอะไรเหมือนเหมือนจำได้ไหมไอ้ปราสาทดำอ่ะตอนแรกที่ออกมาน้อยๆอะ
อ่า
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 ของไอ
อ๋อ
คอร์ซัสอะไรสักอย่างคิวโอเจอร์
้
ของคิงคอคริซัส
คิงโอเจอร์
แรกๆมาไม่มีใครเอาเลย
แรกๆไม่มีใครเอาแม่งแล้วตอนนี้แม่งหายากชิบหาย
เออ เหมือนไอ้หอยทากไอ้ตุ้มอ่ะ
ใช่ป่ะเพราะมันต้องไปเล่นรวมเพื่อให้เป็นร่างดำ
แรกๆไม่มีใครเอา
แบบ
มันไม่รู้ไง
ดูแล้วมัน
นั่นดิ
ด้วยความที่มันไม่รู้
โอ้
ก็นี่ไง
ไงแต่อันนี้มันไม่รวมอยู่แล้วไง
มันยังมีตัวสุดท้ายอยู่ไง
รวมดิ
เออมันจะมีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันอาจจะไปรวมกับไอ้แบ็คแบ็คคูล่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อแบ็คคูดิเบอร์อะไร
มัน เดี๋ยว
แบ็คคูลิเบอร์น่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยว
มีแบ็คคูดิเบิร์ด
ผมจะบอกว่า
กูคิดไปแล้วกูคิดกูเดากันแล้ว
สมมติ ตัวเนี้ยอยู่ใน
มึงมาแน่
อยู่ในหนังโรงใช่ไหม
เออเออ
อืม
หุ่นในหนังโรงมันไม่ได้แลทุกตัวนะเว้ย
หุ่นในหนังโรงคือตัวนี้สีแดงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ไม่แต่หุ่นในหนังโรงอ่ะ
คือ Tega Sword แดง
หลังๆมันไม่มีเลยมันมีตอนล่าสุดตอนนั้นคืออะไรลูแปง
เออ
แล้วก็เพิ่งมามีอีกตัวหนึ่ง
เออแต่รูแปงก็แลรูแจ็คพอตก็แลแจ็คพอตก็ขึ้น
รูแปลงตัวนั้นมาแต่ว่าไอตัวไอตัวที่ขายจริงๆในในที่เป็น
แจ็คพอต
P-Bandai อ่ะคือไอ
อ๋อ แต่
Tega Sword original ไอตัวสีแดงอ่ะที่เป็นปีกสีเหลือง
ไอเนี่ยน่าจะแล
เออก็เลยไม่รู้ว่าไอ้คุณเขาเดากันว่ามันเท่ากับว่ามันมีตรงนี้ใช้กับตัวนั้นใช้อันไหนมันจะไป
อันนี้
พี่ว่าสีแดงอ่ะน่าจะแล
แต่อันเนี้ย อันเนี้ย คือมันผลิตออกแบบปกติไงมันไม่ได้เป็น
อืม
P-Bandai
อ่า
นั่นหมายความว่าถ้าจะเป็นล็อต P ก็ต้องมีโอกาสมีอีก
นี่ เซียนนักขายวิเคราะห์
แต่สีแดงแต่สีแดงมันว่าสวยนะ
เซียนนักซื้อแม่งก็คอยช้อน
สีแดงแล้วแม่งมาเติมปีกข้างหลังหน่อยกูซื้อละ
เดี๋ยว
ไม่แต่แต่
<laughs>
เดี๋ยวเอามา
เสียงมันโคตรเท่เลยไอตัว original อ่ะ
เออปีกปีกแล้วดาบมันใบดาบเป็นสีเหลือง
แล้วมึงมึง สั่งให้ยังอ่ะ
แล้วเปิดพียัง
มันเปิด pre แล้วสั่งแล้วเปิด
อ่าอ๋
เออ
เป็น
ไม่ต้องรอ
อ
ธรรมดาเลยพี่บันไดพี่
ฮะเป็น P-Bandai ไอตัวแต่ตรงนั้นมัน P-Bandai ไง
จะโดนตัดอีกไหมเนี่ย
สีแดงเหรอ
เฮ้ยมึงต้องรีบนะ
ไม่แน่ใจ
เพียง
โอ้ช่วงนี้ถามปินนี่พี่โอ๊ตเท่าไหร่เนี่ยยังงงเลยไม่ได้เคลียร์เลยเนี่ย
เอา เอาเอา
อ่ะเดี๋ยวแรกแล้ว
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ
หลุดหลุดเอาเอาเอา
พี่คิดว่าพี่คิดว่า
ได้เลย
มันจะออกมากี่เวอร์ชัน Tega Sword เนี่ย เราคุยกันเลย
แม่
ในเมื่อเนี้ยแม่งเวอร์ชันที่สองละ ที่เห็นเห็นตอนนี้คือเทกาซอสธรรมดา
ไม่สาม มีเทสลอธรรมดามีอันนี้แล้วก็ original
เทกาซอสสีเงินแล้วก็สีสีแดง
สีแดง
เออ
original
เออสามละ
มันจะทำใส่ไหมพี่ว่า
อ่ะอย่ามาถามพี่เพราะอันนี้คือรู้ตารางไอ้นี่ไปแล้ว
รู้มีไหมใส่มีไหม
เอามึงมีดิ
โอเคมีใส่แน่ๆ
สี่ละ
แล้วจะมี Memorial ห้า
Memorial ที่จะทำ
Memorial ก็ยังไม่ชัวร์แต่คิดว่าทำ
Memorial ผมว่าน่าจะทำ
น่าจะทำ
พี่ว่ามันชุบทองไหม
ห้องไหนอ่ะ
มันมีทอง
ทองเงาโครเมียม
ทอง
แล้ว
อ่ะ
เงาอ่ะ
golden ไอโกนั่นน่ะหรอจับ
ไม่น่า
ทอง
ไม่น่า
จับแล้ว
โครเมียมเลยนะ
ชุบไม่น่าชุบ
เอาแต่แต่ metallic ไม่น่าทำเพราะว่าถ้า metallic เนี่ยจะไปเป็นอยู่ใน Memorial
ไม่น่าชุบ
อุ้ย
วิ
อย่าชุบเลยเฮีย
DX ชุบเหมือนในนั่นน่ะโอนิ
อุ้ย
โอ้นี้จริงโอ้
ไทจินนะ
อ่ะอันนี้ผมถามเลยอันเนี้ยสีเทาหรือสีดำ
นี้จริง
สีเทาหรือสีเงิน
โอ้ยลืมสีดำได้ไงวะ
เฮ้ยอันนี้สีดำอันนี้สีเทา
สีสีดำหรือสี
สีเทา
มีสีเทา
เทา
สีเทา
อ่ะฉะนั้นสีดำ
ต้องมีสีดำอีก
เออสีดำไปอีกอันหนึ่ง
ต้องมีสีดำอีก
อ่ะ กี่ตัวแล้วพี่ลองนับนิ้ว
black version อันนี้มัน ver แล้ว uni.Ver ใช่ป่ะอีกอันหนึ่ง
Universe อ่า Universe
black black ver
Black version
อันนี้สี
เออ
อีกอันต้อง black black
เงินนะพูดง่ายๆ
อ่ะแล้ว
version
เออมีเป็นไปได้ว่าอาจจะมีออกสีดำ
black
สีดำ
อ่ะเท่ากับ
แล้วดำแบบดำเมี่ยมเลยอ่ะ
วันหกกี่หกเจ็ดอันแล้วป่ะเนี่ย
แต่ไม่รู้ดำมันจะ
ประมาณหกแล้วอ่ะ
ห้าหกหก
มาแนวไหนเนาะ
หกใช่ไหม
เอาหกถ้ามีเทดำก็จะเป็นหก
สีดำแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
อ่า
ไม่โครเมียมเนาะโครเมียมคงไม่ออกวะเนาะ
อ่ะถ้าไม่
ใช่ไหม
โคมเหรอ
ถ้าถ้าไม่สีดำก็สีม่วงอ่ะ
เฮ้ยสีเงาไง
มึงมึง มึงจะออกมาให้ครบสีเลยไหมสีเขียวด้วยสีฟ้าด้วยไหม
เอาลุงลุงมีกี่สี
เพราะมึงมีแดงแล้ว
ลุงเลยเหรอ
ลุงมีกี่
มึงมี
เออว่ะ
สี
ลุงเลยเหรอ
เขียว
เขียว
อ่า
เหลือง
เหลือง
ไอ้เหลืองก็เป็นทองนะ
ดำก็เนี่ยมึงจะออกดำใช่ไหมมึงก็ออกมาอีก
อ่า
อ่า
สามสีนี้แม่งเลย
เย้
<laughs> เหี้ยเอาให้จบ
แล้วทุกตัวมีมี original movie ตัวเอง
อ่
นี่มันหนัง
ก็ในเมื่อมีสี
า
อะไรเนี่ยนี่มันหนัง
แดงแล้วไง
เออ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เออ แล้วมันอย่าลืมว่ามันมีไอ้นะ Tega Sword ของของไอ้ตัวเบอร์หกอ่ะก่อนก่อนหน้าที่เป็นพระเอก
ไอ้คูริเบิร์นอ่ะคูริเบิร์นที่ใช้
ที่รุ่นที่สองอ่ะเออ
Tega Sword ก็ไอ้นี่ไงก็สีแดงไง
ไม่แน่ก็อาจจะเป็น original original
ก็สี
original อ่ะ
ก็ได้ไม่รู้
ธรรมดา
อ๋อ
ไม่รู้ไงเรายังไม่ได้ดู movie ไงเราไม่รู้
อ้าวแม่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่สีแดงก็ได้ที่ไอ้ที่ที่ไอ้
เออถ้าไม่ใช่เออว่ะ
คูลิเบิร์น
ไอ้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 คนที่แปลงร่างเป็นหมีอ่ะ
หรือว่าหรือว่ามันใช้ตัวนี้ก่อน เราก็ไม่รู้อะ
ไม่ไม่ไม่มันใช้น่าจะใช้เหมือนกันเลยมั้งหรือเปล่าวะ
ไม่แต่ตอนตอนฉากแรกอะมันคือตัวสีทองที่มันยืนอะไอ้ number one อะ
อ่าก็ตัว
ก็ตัวเดิมหรือเปล่า
นี่เลย
อ่ะ
ไม่แล้วแล้วสรุปมันมีคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเถียงปิดคลิปก่อน
นั่นดิ
ไงคุยเรื่องตัวนี้อยู่ดิอ่ะโอเค
อ่า ให้ให้เดากันแล้วกันว่าส่ง
เออแม่ง
ก็ลองไปคุยคุยกันสนุกสนุก
ส่ง ส่งเม้นต์มาว่ามันจะออกมาประมาณกี่สีเดาๆกันแล้วกัน
เออ
เออแล้วก็เดี๋ยว
เออ
เออ
ถ้าจบเรื่องก็ค่อยมาดูกันอีกที
เออจบเรื่องแล้วมาดูจะหักปากกาเซียนอีกไหม
มาดูว่าปากกาเซียนหักบ่อยอยู่แล้วแถวเนี้ย
หักทุกรอบอ่ะ
แต่ถามว่าควรเก็บเลยไหม ตอนนี้ก็เก็บเล่น ๆ ไปก่อน
เออ
สี
เออเพราะมัน
อ่า
ธรรมดา original เออ
ไม่แพงเพราะมันไม่แพง
ไม่ซื้อ ไม่ไม่ก็ซื้อได้ซื้อครับยังมีอยู่แค่นั้นเอง
อืม
เออ
ที่ร้านอะไรนะ ซอยเก้าเก้าที มีเทไอไออะไรเจียวสกีทอยก็
ทอย
อ่า
มีสั่งได้
อ่า
อ่า โอเค
นะครับ
อ่ะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกัน
ที่ช่อง
RoboCafe และ
และ
เคียวสกิทอยครับผม
อ่าขอบคุณ
โอเคครับ
ทอยมัน
ครับ
สวัสดีครับ
Channel
สวัสดีครับ